ครับวันนี้ผมก๊อฟประดับยนต์นะครับวันนี้ก็จะมาประชมนะครับผมนะรถเข้าใหม่ของเรานะครับแหมห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมนะกับคันนี้เลยนะครับผม FORD RANGER นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง XLT นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนี้ราคายังไม่มานะครับผมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรถเป็นสีดำนะอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับเรื่องชุดตรงชุดแต่งนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับถ้าอยากได้ทางเราจัดให้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับผมว่าคันนี้ต้องมีเก็บงานอะไรกันบ้างนะครับผมนะหรือว่าสวิตตรงไหนไปแล้วบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกของเราเลยนะครับผมนะกันชนด้านหน้านะครับนะตัวนี้ต้องเก็บงานนะครับผมนะเพราะว่าสีด้านหมดแล้วนะครับแลกเกอร์ตายไปแล้วนะครับนะชิ้นที่สองนะครับฝากระโปรงไม่ต้องพูดถึงเลยเศษสะเก็ดหินเยอะแยะเลยนะครับผมนะแต่บอกเลยว่ารถสวยมากๆเลยนะใหม่มากเลยนะ นะครับดูจากนี่เลยไฟโคมด้านหน้านะครับนะใสๆเลยจริงๆนะครับ อันนี้ได้มาเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะมี daylight มาให้นะครับโอเคมาดูด้านขวานะครับผมนะบางคนนะครับผมนะหรือใครๆติดกันเรียกว่าแก้มขวานะครับแก้มปล่อยนะครับผมนะอันนี้ขัดออกนะครับผมเดี๋ยวให้อ่าพี่ๆข้างหลังขัดให้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของยางนะครับผมวันนี้ได้อ่าตัวของยางโยโกฮาม่ามานะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะตัวปลายปีแล้วนะครับสัปดาห์ที่สี่สิบกว่าแล้วนะครับผมนะ โอเคผมก็ดูจากสภาพแล้วก็ มีไป test drive มานิดหน่อยนะครับผมนะก็ดูสภาพแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอ่ากึ่งๆออฟโรดด้วยนะครับผมนะเวลาใครไปลองอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีแบบดังๆหน่อยนะลั่นๆหน่อยนะครับนะมาต่อนะครับผมนะฝั่งขวาประตูนะครับประตูหน้าขวาปล่อยนะครับผมนะอ่ามีเจอแล้วนี่ นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะขอบประตูนะครับ แล้วก็ประตูหลังขวานะครับ หลังขวาปล่อยเลยนะครับผมนะนี่ขัดออกนะครับผม นะแล้วก็มาดูที่กระบะบ่าขวาสวยๆเลยนะครับผมนะเงาวิ้งเลยนะครับมาส่วนด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายมีต้องทำนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองขัดดูนะครับถ้าออกก็ไม่ทำนะ แต่ดูแล้วน่าน่าจะขัดออกโอ้นี่นี่นี่ น่าจะต้องทำนะครับเพราะด้านบนนี่เข้าเนื้อไปแล้วนะครับนะ โอเคมาดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็เนียนๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ รถได้มาสภาพค่อนข้างดีนะครับรอบนี้นะฝาทุ่งฝาถังอะไรนี่สวยหมดเลยนะครับ นะแล้วก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับนี่ เก็บงานขอบนะครับผม นะแต่ตัวประตูสวยมากเลยนะตัวประตูแทบไม่มีรอยเลยนะครับส่วนมากก็จะมีแบบพวกขอบประตูอะไรต่างๆนะครับโอเคประตูหน้าซ้ายต้องทำนะครับผมหลังขวาเอ้ยหลังซ้ายผมปล่อยนะครับแล้วก็มาดูที่แก้มซ้ายนะครับนี่ น่าจะไปเบียด เสานะครับผมนะไอ เวลาเลี้ยวรถเข้าบ้านนะเบียดกระวงกำแพงนะครับผมไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมนะเดี๋ยวนี้เราจัดให้นะครับ มาเป็นไงแล้วผมนะสำหรับภายนอกของเจ้า FORD RANGER คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพก็เกือบเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอนัดนะครับผมนะเช็คศูนย์วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์นะเดี๋ยวนัดเช็คศูนย์วันจันทร์นะครับผมตอนเก้าโมงนะครับก็เดี๋ยวรถเข้าไปเช็คที่ศูนย์ให้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูต่อภายในนะครับผมนะว่าต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับไปดูกัน โอเคครับผมนะก็มาดูที่ภายในนะครับผมนะก็จะได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะแล้วก็กระบะนะครับผมนะฟอร์ดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ให้ cruise control มาด้วยนะครับถ้าเป็นกระบะปกติแล้วจะไม่มีมานะครับผมนะส่วนมากจะมีแต่รถเก๋งนะครับแล้วก็อันนี้หน้าจอเป็นหน้าจอเดิมครับตัวนี้ไม่ใช่หน้าจอ touch screen นะครับผมนะอันนี้เอาไว้บอกอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะมี park sensor มาให้นะครับ มันจะมี park sensor ของโรงงานมาให้นะตัวนี้ก็จะโชว์แค่อ่าตัวถอย park sensor นะครับแล้วก็เบาะนะครับผมนะได้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะครับมีตัวหน้าขวาต้องเสริมฟองน้ำหน่อยนะครับแต่ก็นิดหน่อย ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแล้วก็ส่วนหน้าไอหน้าจอถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวไอตัวจอนะครับผมหน้าจอ Android ผมก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับแล้วก็อันนี้ได้กล้องบันทึกมาด้วยนะครับผมนะ สันเสริญตะเข็บตะเข็บต่างๆนี่คือสวยหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ด้านหน้านะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่นะก็ ธรรมดานะครับผมนะกระบะนะครับผมได้ option มาคันนี้ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะมี cruise control มาให้ด้วยได้พวงมาลัย multi ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปต่อด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็เบาะหนังตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมนะมีที่พักแขนตรงกลางให้นะครับแล้วก็ด้านหลังไม่มีแอร์หลังมาให้นะก็จะมีแค่ตัวอ่าตัวเสียบจุกชาร์จแบตนะครับก็พรมนะครับได้เป็นพรมกระดุมทั้งคันนะครับผมนะเพดานก็ใหม่นะครับผมนะดูจริงๆเลยนะครับด้านบน ไม่มีรอยเลยนะครับผมนะก็ลูกค้าค่อนข้างจะใช้รถทนุถนอมเหมือนกันนะครับผมนะก็ค่อนข้างดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อหน้าห้องเครื่องนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ตั้งหน่อยนะครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับพรุ่งนี้มีนัดเช็คเข้าศูนย์เปลี่ยนให้แน่นอน โอเคครับผมนะก็มาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมนะเครื่องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนะสองพันสองลูกโตๆเลยนะครับผมแบตเตอรี่เดี๋ยวขอดูหน่อยแบตเตอรี่ก็เหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนมานะ แต่ดูแล้วเหมือนจะต้องชาร์จไฟเพิ่มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็ได้มาเป็นตัวโช้คด้วยนะครับผมนะเพราะว่าส่วนมากในกระบะนะครับกระบะที่เราได้มาส่วนมากก็จะเป็นตัวอะไรไม้ค้ำเนาะเพราะว่าฝากระโปรงเขาค่อนข้างหนักนะครับแต่ตัว Ford Ranger ให้มาเป็นโช้คนะครับผมก็สะดวกสบายนะครับผมนะคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่ะมาดูน้ำมันเครื่องสักหน่อย ชึบ โอเคน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนนะนี่เลยไม่ต้องไปดูตรงไหนไกลเลยนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนะ ไม่ขาดแต่ดำนะครับผมนะก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับของเหลวไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผม service ให้แน่นอนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีนัดเช็คเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับสารเสริมตะเข็บต่างๆนะครับผมนะรอยแม่น้ำต่างๆยังอยู่ครบนะครับไม่มีตรงไหนชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมนะโอเคก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับผมนะ Ford Ranger นะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผม XLT นะครับตอนนี้ราคายังไม่มานะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะเดี๋ยวราคามาเดี๋ยวทางเราจะรีบแจ้งนะครับผมนะส่วนนะครับถ้าใครอยากได้นะครับผมนะ Ford Ranger แบบจ๋าๆเลยจัดๆเลยนะรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าบอกเลยว่าค่อนข้างไปไวมาไวนะครับสำหรับ Ford Ranger นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ